สวัสดีค่ะสาวๆ ต้อนรับสาวๆเข้าสู่สวยได้ไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่อ้อมมีภารกิจค่ะนั่นก็คือพี่อ้อมเนี่ยต้องไปถ่ายรูปค่ะน้องๆเพื่อนำไปติดบัตรพนักงานของพี่อ้อมนะคะซึ่งเป็นภาพถ่ายที่ไม่ได้เป็นทางการอะไรจนมากมายนะคะไม่ได้เป็นภาพถ่ายที่ไปใช้ติดพาสปอร์ตหรือว่าวีซ่าที่ต้องเนียบอะไรมากมายนะคะแต่เป็นถ่ายภาพในสตูที่นำไปใช้ในงานของพี่อ้อมเองเลยหยิบไอเดียนี้ละค่ะมาแต่งหน้าแชร์ให้สาวๆได้ชมกันนะคะและที่สำคัญน้องๆเห็นไหมคะว่าวันนี้ในคลิปของพี่อ้อมมีอะไรเปลี่ยนไปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ยนะคะนั่นก็คือ แต่แดนพี่อ้อมเปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่นะคะลงทุนทุ่มทุนสร้างเพื่อน้องๆมากๆเลยนะคะปกติเนี่ยพี่อ้อมใช้เลนส์ kit 18-55 นะคะ Canon แต่วันนี้ทุ่มทุนค่ะคุณน้องค่ะเก็บหอมรอมริบอยู่สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ได้เลนส์ตัวใหม่มาเป็นเลนส์ fix ของ Canon นะคะเพื่อจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำคลิปให้น้องๆได้ชมกันและที่สำคัญนั่นก็คือพี่อ้อมซื้อไฟแล้วนะคะทำไฟไม่ได้เป็นหลอด ring light อะไรที่มีราคาแพงอะไรมากมายนะคะแต่เป็นหลอด ring light DIY ทำเองนะคะพอดีไปดูมาจาก Google นะคะแล้วก็เขามีวิธีทำที่แชร์กันไว้อยู่พี่อ้อมก็เลยหยิบไอเดียตรงนี้มาลองทำดูนะคะพอทำออกมา เข้าท่าเลยทีเดียวนะคะแสงสีเสียงมุมภาพเป็นอะไรประมาณนี้น้องๆชมไปตลอดคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่อ้อมด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมเอ่ยนะจ๊ะแล้วสาวๆคนไหนอยากทราบว่าลุคการแต่งหน้าที่สวยคมกริบพร้อมถ่ายภาพของพี่อ้อมในลุคนี้แต่งยังไงไปชมในคลิปได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากรองพื้นนะคะรองพื้นของพี่อ้อมวันนี้เป็น Make Up Forever ค่ะสีที่พี่อ้อมใช้เป็นสี Y305 นะคะ คอนซีลเลอร์ค่ะ Hana Radiant Creamy Concealer สีที่พี่อ้อมใช้สีวานิลาค่ะ สำหรับคิ้วของเราในวันนี้นะคะขึ้นโค้งด้วยดินสอเขียนคิ้วจาก Cosluxe ค่ะ และพี่อ้อมก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นจากเคสถมลงไปให้เต็มค่ะ Eye Primer จาก NYX Palette ที่เลือกใช้ในวันนี้ Lorac Pro ค่ะ ลง Eye Primer กันค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ พี่อ้อมเนี่ยอยากจะเมามากเลยว่าแห่พี่อ้อมเปลี่ยนเลนส์ใหม่นะคะ ลงทุนเปลี่ยนเลนส์ของกล้องใหม่ปกติพี่อ้อมจะใช้เลนส์ kit ที่มาคู่กับตัวกล้องนะคะ 18-55 วันนี้เปลี่ยนใช้เลนส์ fix นะคะ น้องๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างติชมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ แอบซื้อไฟมา จัดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ ไม่ว่าจะทำงานหนักมาแค่ไหนกลับบ้านมาก็ยังสามารถทำคลิปได้ทุกเวลาเท่าที่ต้องการนะคะ จะได้ให้น้องๆเนี่ยหายคิดถึงพี่อ้อมมากยิ่งขึ้นเป็นไง พี่อ้อมน่ารักไหมคะ ก็เริ่มต้นค่ะ พี่อ้อมจะใช้สีนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีครีมครีม ทาลงไปบริเวณท้องคิ้ว สำหรับสีที่เลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นสีที่ธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ เป็นสีออกแนวน้ำตาลทองนะคะ ก็จะเป็นสีที่ทุกคนนะแต่งได้อยู่แล้ว และพี่อ้อมเชื่อว่าสีโทนนี้นะคะ มันเหมาะกับทุกคนทุกกลุ่มสีนะคะ ใช้สีทอง2สีนี้นะคะ โอ้โห โบจนจะหมดละ ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย ไม่ว่าน้องๆจะผิวขาว ผิวสองสี ผิวยังไง น้ำตาลทอง ยังไงก็รอด แล้วถ่ายรูปอะพี่อ้อมคิดว่าโทนเนี้ย มันสุภาพ แล้วก็สวยนะจ๊ะ เสร็จเราใช้แปรงสะอาดสะอาดเกลี่ยค่ะ เบลนไปเลย อันนี้พี่อ้อมแอบทำคลิปตอนเย็นด้วยนะเนี่ย แสงอาจจะยังไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนน้องๆพี่อ้อม ทุ่มเทอยู่แล้ว น่ารักที่สุดเลย <laughs> แล้วก็เป็นสีตัวนี้นะคะ สีน้ำตาล สีโทป น้ำตาล อ่อนๆ สร้างกระบอกตาของเราขึ้นมา สำหรับการแต่งตัวเวลาเราไปถ่ายภาพติดบัตรอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายบัตรประชาชน ถ่ายบัตรขับขี่ หรือว่าบัตรพนักงาน บัตรเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะคะ ลุคนี้เหมาะเลย แล้วก็สำหรับการแต่งกายแนะนำให้เป็นกลุ่มเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้จะดูสุภาพกว่านะคะ ถ้าเป็นชุดปกติขาวสำหรับคนที่รับราชการก็เขามีเสื้อให้ที่ร้านแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาที่ร้านได้นะคะ แต่สมัยนี้เขามีที่แบบว่าตัดแล้วมาแปะพี่อ้อมไม่แนะนำนะทำแล้วมันดูแบบลอยๆอะค่ะใส่เสื้อจริงๆแล้วถ่ายจะสวยกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะขยับมาเป็นสีนี้ สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง จิกลงไปบริเวณหางตา เน้นลงไปบริเวณหางตานะคะ การแต่งหน้าถ่ายบัตรอะ สีน้ำตาลคัดเบ้าเป็นสีที่สำคัญมากนะคะ อย่าใช้สี shimmer ทาสีเดียวเพราะว่าการถ่ายภาพถ้าเป็น shimmer หมดเลยแล้วถ่ายภาพออกมาตาคุณจะ ปูดขึ้นมาโปนขึ้นมานะคะ ไม่ดีไม่ดีไม่งามเลย พยายามใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte จะดีที่สุดเพราะว่าเขาจะเป็นแสงและเงาที่เสมือนจริงที่สุดอะค่ะน้องๆ ความลึกความชัดนี่แล้วแต่เราเลยนะเรายังคงอยู่ที่สีเดิมนะคะเปลี่ยนแปลงเป็นหัวแบนๆทาลงไปโคนขนตาด้านล่าง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะพี่อ้อมเปลี่ยนใช้แปรงหัวที่เล็กกับสีทองที่เราทาไปทั่วเปลือกตาทาลงไปบริเวณ ด้านล่างนี้ด้วย นี่นะคะ ตาของเราก็จะดูสว่างขึ้นนะแป้งของเราในวันนี้นะคะตัวเดิมเลยค่ะ Lola Loose Setting Powder ค่ะสำหรับแป้งที่ใช้ทานะคะพี่อ้อมไม่แนะนำให้เป็นพวกแป้งที่มี shimmer นะ เพราะว่าการถ่ายภาพนิ่งติดบัตรอะไรอย่างนี้เวลาเราเข้าสตูอะค่ะ เขาก็จะมีการสาดไฟอยู่แล้วนะคะถ้าเราใช้แป้งที่มี shimmer เนี่ยมันก็จะดูวาวแล้วก็ดูเยอะจนเกินไป ใช้อะไรที่เป็นโปร่งแสง จะดีกว่า ถ้าอยากให้เด่นตรงไหนแล้วค่อยฟาดไฮไลท์ไปเป็นจุดๆจะดีกว่า ดีกว่า shimmer ไปทั้งหน้าอะไรแบบนี้ถ้าหน้าคุณ shimmer แล้วก็ระยิบระยับระยิบระยับทั่วทั้งหน้าเวลาถ่ายภาพออกมาสาดแสงสาดแฟลชขึ้นมานะคะหน้าจะไร้เส้นขอบแล้วก็จะดูฟุ้งดูบานนั่นจะทำให้หน้าของคุณบานเบอะนะคะจะไม่สวยงามเลย อายไลเนอร์จาก Bobbi Brown ค่ะ มาสคาร่าจาก CA ดัดขนตากันค่ะสาวๆ ต่อไปกันค่ะ พี่อ้อมจะขออนุญาตติดขนตาปลอมนิดนึงนะคะ แต่น้องๆต้องเช็คก่อนนะคะว่ารูปที่น้องๆเนี่ยถ่ายไปแล้วจะนำไปติดเนี่ยเขาสามารถติดขนตาปลอมได้ไหมนะคะ บัตรของพี่อ้อมเนี่ยเป็นบัตรพนักงานธรรมดานะคะ บัตรประจำตัวธรรมดาเลยก็สามารถติดได้นะคะ แล้วถ้าใครเนี่ยจะติดขนตาปลอมไปถ่ายรูปนะคะ แนะนำเป็นขนตาปลอมที่ไม่หนาและไม่ยาวจนเกินไป เป็นธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะ มันจะได้เป็น อวัยวะที่เสมือนจริงของเรามากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งพี่อ้อมมีเคล็ดลับที่จะบอกด้วย ไป contour ใบหน้ากันก่อนค่ะ contour วันนี้พี่อ้อมก็เดิมๆเลยนะคะ หยิบตัวนี้มาซึ่งเป็น Palette Naked Basic 2 ที่พี่อ้อมใช้อยู่นะคะ ในการที่จะ contour กรอบหน้า contour เนี่ยต้อง จัดหนักจัดเต็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าการถ่ายรูปเนี่ยจะไม่มีเส้นขอบกรอบหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่เผ็ดมาก เมื่อได้กรอบหน้าเป็นประมาณนี้แล้วนะคะ เคล็ดลับที่เจ๊โมแนะนำพี่อ้อมมานะคะ นั่นก็คือการติดขนตาปลอมเสร็จแล้วอะเช็คความรอบคอบความละเอียดของการติดขนตาปลอมนะคะ โดยการใช้อายไลเนอร์สีดำที่น้องๆมีนะคะ ในการที่จะเช็คขอบอีกทีนึง บางทีเราอาจจะมี ขีดกาวติดขนตาปลอมติดอยู่เวลาถ่ายภาพมันจะดูแบบ มันไม่เนียบอะคุณน้องมันต้องเนียบเวลาถ่ายภาพออกมาอย่างเงี้ยหน้าตรงแบบเนี้ยมันต้องเนียบจริงๆ เพราะฉะนั้นใช้อายไลเนอร์แบบนี้นะคะ ในการที่จะเก็บรายละเอียดค่ะ ปัดแก้มกันดีกว่าค่ะสาวๆ วันนี้พี่อ้อมใช้ปัดแก้มจาก MAC นะคะ สี I am Lover ค่ะ แก้มกันดีกว่า แก้มพยายามปัดให้ เข้มอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ อย่าปัด หน้าแก้มตรงนี้นะ พยายามลากขึ้นไปบนๆ หน้าแก้มลงมาได้แต่แบบน้อยๆ ไม่ต้องมากมาย ชมพูนมๆ ใสๆ แบบนี้ ลิปสติกกันค่ะสาวๆ วันนี้พี่อ้อมใช้ 2 สีนะคะ จาก MAC สี Peach Me แล้วก็สีครีมคัพค่ะ เพิ่มสีสันให้กับริมฝีปากกันนะคะ พี่อ้อมจะใช้สีครีมคัพเนี่ยลงไปให้ ทั่วริมฝีปากก่อนค่ะ ใช้สีอ่อน ทาก่อน สีเขาแบบดูอ่อนๆนะ แต่ทาไปสามารถกลบริมฝีปากสีของริมฝีปากได้ สวยงาม นะคะ เราจะไปสีนี้ไม่ได้ <laughs> ดูป่วย เราจะใช้สี Please Me ค่ะ ทับเข้าไปอีกหนึ่งรอบ แต่เน้นให้สี Please Me เนี่ยอยู่ใน ขอบปาก อยู่ในริมฝีปากด้านในนะคะ ต่อไปนะคะ พี่อ้อมใช้แป้งจาก Hourglass ค่ะ สี Diffuse Light นะคะ ในการที่จะ finishing ให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ งานถ่ายภาพนะคุณน้องลืมไม่ได้เลยกับเจ้าตัวนี้นะคะ แป้งจาก Hourglass นะคะ นี่เน้นลงไปบริเวณช่วงนี้ จะดูเป็นไฮไลท์ขึ้นมาเห็นไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเซตผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับพบกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวๆ กับลุคที่พี่อ้อมนำมาเสนอสาวๆ ในวันนี้ค่ะ กับการแต่งหน้าไปถ่ายบัตรกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆ นะคะ finish look แล้วก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ นะคะ เห็นไหมคะว่า คม กริบทุกองศาจริงๆนะคะ ไม่ว่าแสงไฟจะตกกระทบเราขนาดไหนนะคะ เส้นขอบกรอบหน้าของเราก็จะยังชัดไม่ฟุ้งไม่เบลอนะคะ ก็สาวๆมีความเห็นยังไงก็ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าวันนี้เลนส์ภาพเป็นยังไง มุมภาพเป็นยังไง แสงเป็นยังไง เสียงเป็นยังไงนะคะ อยากให้พี่อ้อมปรับปรุงอะไรก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ สวยได้ไม่ยากจะพัฒนาไปให้น้องๆแฟนคลับสวยได้ไม่ยากเรื่อยๆไม่หยุดนิ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ ว่าคลิปต่อไปของพี่อ้อมจะมีเรื่องราวอะไรมาให้สาวๆได้ติดตามรับชมอีกใครอยากให้ทำคลิป how to หรือว่ารีวิวอะไรขอกันเข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้พี่อ้อมขอตัวไปถ่ายภาพติดบัตรก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ